ที่ลงมาเหมือนจะทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดแล้วไปที่ทองคำกันก่อนดีกว่า ยังคงนิ่งนะครับ นิ่งแบบว่านักลงทุนที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยทำกำไรกับทองได้ระหว่างวันเนี่ยอาจจะอึดอัดเหมือนกัน เพราะว่ากรอบที่แคบขึ้นทุกวัน ทิศทางจะเป็นยังไงไปปรับกลยุทธ์ทองคำใน Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้อยู่กับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Futures ครับ สวัสดีครับคุณธิพาครับ
ค่ะคุณชยุทธสวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่ากรอบการแกว่งตัวมันแคบขึ้นเรื่อยๆเลยครับคุณธิพา
ค่ะ
ถ้าเป็นนักลงทุนทองคำแท่งอาจจะอึดอัดเหมือนกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อได้ขายเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ค่ะ แต่วันหนึ่งโดยเฉลี่ยก็ยังอยู่สักประมาณสิบ สิบเหรียญ สิบห้าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ
ครับผม
อย่างกรอบวันนี้เองเนี่ย จุดซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ
ครับ
แล้วก็จุดขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็
อืม
บวกลบก็ได้มี gap ประมาณสัก สิบห้าจนถึง ยี่สิบ เหรียญได้ในการทำกำไรในวันนี้ค่ะ
อืม ครับผม แต่ว่าการเรียกว่าดูจากทิศทางไม่ยอมไปไหนเลย เขารอคอยสัญญาณอะไรไหมครับ ข่าวร้ายก็ท่วมตลาดขนาดนี้ทองยังไม่ยอมขึ้นอีกครับ
ใช่ค่ะ ข่าวร้ายออกมาค่อนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ จะเห็นได้จากตอนนี้เองเนี่ย
ครับ
เอ่อ เอ่อ ค่าเงินยูโรก็จะทะ เอ่อ จะทะลุ หนึ่งจุดสองศูนย์ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ มีโอกาสที่จะร่วงลงต่อนะคะ เพราะว่า เอ่อ อย่างล่าสุดเองเนี่ยเรามาดูผล ผลประมูลพันธบัตรรัฐบาลเองนะคะ ของสเปนเองที่ออกมาเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นก็คือในฝั่งของยุโรปเองยังเป็นปัจจัยใหญ่ที่ยังกดดันการปรับตัวลดลงของราคาทองคำ แต่โดยรวมนะตอนนี้เองก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แนะนำให้นักลงทุนลงทุนตามกรอบไปก่อน โดยที่จุดซื้อวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วก็จุดขายแถวๆบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผม สัปดาห์นี้มีประเด็นเรื่องอะไรที่ต้องติดตามและอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำไหมครับ
ค่ะ อย่างประเด็นที่ต้องติดตามข่าวของทางฝั่งยุโรปยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าคือ ส่งผลเหมือนกันแต่ว่าไม่มากนักนะคะ เพราะอย่างล่าสุดเอง Moody's เองมีการดาวเกรดกองทุน อี เอฟ เอฟ เอส ออกมาด้วยนะคะ แต่ว่า
อืมครับ
ก็ ก็ยังเหมือนจะเป็นผลที่ส่งผลลบกับตัวราคาทองคำอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างในสัปดาห์นี้วันนี้เองที่ต้องติดตามก็จะเป็นตัวเลขขายบ้านใหม่ของทางสหรัฐเองนะคะ แล้วก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสองอันนี้ก็ยังต้องติดตามอยู่ดี แต่ว่าโดยรวมก็คือเรามองว่ายังวิ่งตามวิ่งขึ้นลงอยู่ในกรอบโดยที่จุดใหญ่ที่ถ้าสังเกตดูพวกกองทุนชอบทยอยขายเนี่ยก็คือใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะมีแรงขายออกมา อาจจะต้องดูว่าก่อนปิดเดือนนี้จะได้มีการขึ้นมา test ที่ระดับใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญหรือเปล่า ซึ่งซึ่งก็เป็นไปได้ว่าถ้าเดือนนี้ยังไม่เห็นเดือนหน้าอาจจะได้มีโอกาสเห็นการขึ้นมา test จุดขายที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แล้วอาจจะต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านค่ะ
ครับผม แต่พอมาเป็นราคาบ้านเราก็ต้องบวกลบคูณหารกับค่าเงินบาทเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
เหมือนกับกรอบการทำกำไรก็เลยยิ่งแคบนะครับคุณนิพา
ใช่แล้วค่ะอาจจะมีในเรื่องของปัจจัยของค่าเงินบาทที่ตามด้วยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยน้ำหนักเราก็ยังให้ในในของราคาทองมากกว่าค่าเงินบาทแต่ยังไงก็ต้องติดตามด้วยเหมือนกันค่ะคุณชยุทธ
ครับผมถ้าบอกว่าอยากจะถือยาวซะหน่อยเนี่ยจังหวะนี้เหมาะหรือยังครับที่จะเข้ามาสะสมทองคำ เห็นไม่เห็นเห็นเห็นไม่ไปไหนอย่างเงี้ยนักลงทุนบางคนก็บอกว่าเออราคาอยู่แถวนี้มานานละซื้อเก็บไว้ดีไหมช่วงนี้
ยาวยังไม่แนะนำ ใช่ ค่ะ ยาวยังไม่แนะนำนะคะเพราะว่าอยากจะให้รอสัญญาณนิดนึงก่อนมากกว่าเพราะว่าโดยรวมเนี่ยตอนนี้เองก็รอในเรื่องของคือมองเป็นมองเป็นสองสองจังหวะเวลาละกันนะคะจังหวะแรกเนี่ยประมาณช่วงประมาณปลายปลายไตรมาสสามอาจจะมาลุ้นกันในเรื่องของตัว คิว อี ว่าจะมี คิว อี สามออกมาหรือเปล่าซึ่งสุดท้ายถ้าไม่มีเนี่ยก็น่าจะกดดันทำให้มีการย่อตัวแล้วก็ช่วงประมาณต้นปีหน้านะคะน่าจะสหรัฐเองอาจจะมีการพูดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการยกเพดานหนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการทำไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งพอมีการปรับเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐเองก็มีโอกาสที่จะทำให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงซึ่งเราคาดกันไว้ว่าประมาณต้นปีหน้าก็น่าจะมีการพูดในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อืมครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณนิพาครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่นคือมุมมองจาก YLG นะครับช่วงนี้ถ้าใครบอกว่าอยากจะหาจังหวะเข้ามาลงทุนแล้วถือยาวๆเนี่ยคุณนิพาบอกยังไม่แนะนำนะครับอันนั้นรอคอยสัญญาณ คิว อี สาม ก่อนค่อยเข้ามาถือก็ได้จะได้ไม่ต้องติดกันยาวนะครับขณะที่นักลงทุนที่อยากจะเก็งกำไรระยะสั้นนั้นกรอบวันนี้ แนวรับครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นขายลงมาซื้อได้นะครับนี่คือทองคำครับส่วนตลาดหุ้นหลายคนก็บอกว่าปวดใจเหลือเกินนะครับเมื่อเช้านี้มีบางช่วงหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดลงมาด้วยยุบย่อลงมาทุกวันแบบนี้ทำยังไงดีนะครับไปพูดคุยกันต่อในช่วงนี้ครับ